สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง แล้วก็ผู้ที่กำลังสนใจติดตามชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมพามาส่องนะครับพามาส่อง Facebook ของ HONIC นะครับ HONIC ชื่อเต็มๆก็คือบริษัท Home Sonic Electronic นะครับที่ตั้งเขาอยู่ที่บางบอนกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับหลังจากที่เราไป ล่อนเล่พเนจรอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ วันนี้เรามาดู Power Amp นะครับ Power Amp ที่น่าสนใจมากๆของ HONIC นะครับ จริงๆแล้ว HONIC นี่เขาเก่งในด้านระบบเสียงตามสายระบบเสียงห้องประชุมนะครับ ระบบติดตั้งภายในอาคารนะครับ แต่ที่ พามาดูวันนี้เป็น Power Amp ที่ใช้สำหรับงาน live sound นะครับ งานดนตรีงานเวทีนะครับ เป็น Power Amp ติดตั้งกำลังขับสูงขนาดใหญ่นะครับ ที่สำคัญที่น่าสนใจที่สุดก็คือ Class GH นะครับ Class GH นะครับ เป็นคลาสแปลกๆ ใช่ไหมครับ หลายๆ คนไม่เคยได้ยินนะครับว่า GH นี่มันหมายถึงคลาสอะไร จริงๆแล้ว คลาส GH เนี่ย ผมพยายามที่จะไปค้นนะครับ ไปค้นหาที่มาที่ไปของคลาส GH GH นะครับ ผมออกเสียงเป็น GH ไม่รู้ว่าใครจะออกเสียงยังไงก็ช่างนะครับ GH นะครับเป็นการผสมผสานนะครับ ผสมผสานระหว่าง ระบบเสียงที่ใสสะอาดของคลาส AB นะครับคลาส AB ในระบบอนาล็อกมาผสมกับคลาส D นะครับคลาส D ซึ่งเขาบอกว่า ให้ความถี่ลงลึกนะครับ ให้ความถี่ลงลึก ความถี่ต่ำว่างั้นเถอะที่ว่าคนชอบเอาไปขับเบส sub bass เอามาผสมกันแล้วนะครับ ออกแบบมาเป็นคลาส GH นะครับคลาส GH แล้วก็ ประสิทธิภาพ ในการ ลดความสิ้นเปลืองนะครับ ในด้านพลังงานไฟฟ้านะครับ ที่เราเห็นนี่ตัวใหญ่ๆนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ GHA 7000 นะครับ GHA 7000 แล้วรุ่นรองลงมาก็จะเป็น ตัวนี้นะครับมีอยู่3รุ่นมี3ซีรีส์นะครับที่เห็นมีPro นะครับแล้วก็ SD นะครับมี 3 รุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดู GHA 7000 นะครับ GHA 7000 น่าสนใจนะครับ กำลังขับ 8 โอห์มอยู่ที่ 1,300 วัตต์นะครับ 1,300 วัตต์ ครับตัวนี้ใหญ่น่าใช้นะครับ แล้วก็รองลงมาก็เป็นตัว 3,600 นะครับ 3,600 นี่คือ 800 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ และซีรีส์ต่อมาก็คือHD Series นะครับ HD Series นี่มีอยู่ 2 ตัวนะครับ มี class GH นะครับ class GH ที่พัฒนามาเป็นระบบ power supply นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งล่าสุดก็จะเป็นตัว 4 channel นะครับ 4 channel เอาการเลยนะครับ 1,300 วัตต์เนี่ยนะครับ จากนั้นก็มาเป็น รุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากคือ Pro นะครับ Pro Series Pro Series นี่มีอยู่ 2 เกรดเหมือนกันนะครับมีแบบ หม้อแปลง กับแบบ switching นะครับ สองตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงกำลังวัตต์ก็ตามนี้เลยนะครับ1,200 วัตต์ แล้วก็Pro Plus Pro 15 Plus อันนี้ 1,500 วัตต์ 1,500 วัตต์นะครับ เป็น class TD นะครับ class TD มี2 class นะครับ class GH กับ class TD นะครับ ต้องขออภัย ในบางช่วงที่กล่าวผิดนะครับ class TD นะครับ ซึ่งเขาพัฒนาออกมา 2 รุ่นนะครับ มีPro 22 นะครับ ตัวใหญ่สุดนะครับ ตัวนี้ 2,400 วัตต์ ตัวนี้แรงเอาการเลยทีเดียวนะครับ class TD นะครับสำหรับคนที่ชอบหม้อแปลง นอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีในระบบเครื่องเสียงกลางแจ้งก็ยังมีตู้ลำโพงนะครับ ตู้ลำโพงทุกไซส์นะครับ แล้วก็มาส่องเพื่ออะไรเพื่อให้พี่น้องนะครับ ได้รับรู้ว่า ใครมีอะไรนะครับ จะได้ ช่วยในการพิจารณาตัดสินใจในการซื้อนะครับสำหรับคนที่ชอบ HONIC ก็เข้าไปเช็คดูราคาเช็คดูสินค้านะครับคุณสมบัติต่างๆ เขามีรายละเอียดอยู่ใน Facebook นะครับ แฟนเพจ HONIC นะครับสำหรับผมก็พามาเพื่อเป็นกาวไกด์เท่านั้นเองนะครับ ไม่มีผลประโยชน์ได้เสียกับใครทั้งสิ้นนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม